กระบวนการควบเกลียวเส้นไหม การควบเกลียวเส้นไหมเป็นการนำเส้นไหมสองเส้นที่มีสีต่างกัน พันเกลียวให้เป็นเส้นเดียว เพื่อให้ได้เส้นไหมที่มีความหนาและความสวยงามมากขึ้น เป็นขั้นตอนการเตรียมเส้นไหมเพื่อใช้เป็นเส้นไหมพุ่ง อุปกรณ์การควบเกลียวเส้นไหมเรียกว่าใน การทำงานของอุปกรณ์ควบเกลียวเส้นไหม จะใช้ต้นกำลังจากการหมุนของผู้ปฏิบัติงาน เพื่อทำให้ล้อขับหมุน และส่งถ่ายกำลังไปยังเพลาเหล็กใน ขั้นตอนการควบเกลียวเส้นไหม 1. การเตรียมเส้นไหมในกระบวนการควบเกลียว จะนำเส้นไหมออกจากอักไหมวางบนคานไม้ นำแกนหลอดไหมใส่เข้าไปในเหล็กใน และดึงเส้นไหมมัดติดกับแกนของหลอดไหม จากนั้นหมุนเก็บเส้นไหมเข้ากับหลอดไหม 2. การควบเกลียวเส้นไหม ผู้ปฏิบัติงานจะใช้มือขวาหมุนล้อขับของอุปกรณ์ควบเกลียวเส้นไหม มือซ้ายใช้ในการจับเหล็กใน เพื่อกระจายเส้นไหมให้เข้าไปเก็บในท่อ PVC การควบเกลียวเส้นไหม เป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยทักษะความชำนาญของแต่ละบุคคล 3. การเก็บเส้นไหม เส้นไหมที่ผ่านขั้นตอนการควบเกลียว จะถูกเก็บไว้ในท่อ PVC